มยุราครบสูตร
มาถึงเวลาที่เราจะไปหาของอร่อยกินกันแล้ว วันนี้สองสาวเธอเลือกมาที่ร้านนี้ค่ะ HONGKONG Fisherman ร้านอาหารจีนซีฟู้ดสไตล์ฮ่องกง ร้านนี้หาง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ขับรถเข้าไปที่ศูนย์แสดงสินค้าเมืองทองธานี ขับผ่านอาคาร Challenger เข้าไป ตรงไปเรื่อยๆ จะเจอสามแยก ก็จะเห็นร้านนี้ตั้งตระหง่านอยู่ทางขวามือนั่นเองค่ะ
เมืองทองธานีเนี่ยนะมาทีไรนะโอ้โหรถเนี่ยคึกคักคนแน่นตลอด
ใช่ค่ะ
มาบ่อยไหม
มาบ่อยเวลาเขาจัดงานคุณพี่แต่หาที่จอดรถยากมาก
เขาจัดงานตลอดแหละนี่เดินมา7 ลี้ละไหนล่ะ
ใจเย็นๆลีสุดท้ายอยู่ตรงนี้เลยค่ะถึงแล้ว
ฮะอยู่ตรงนี้เองเหรอ HONGKONG Fisherman มาท้องมันเรียกร้องแล้วมา
ค่ะ ไปค่ะ
ร้าน HONGKONG Fisherman นะคะ แปลตรงตัวเลยก็คือชาวประมงนะคะ แต่ความหมายคือคนตกปลาชาวฮ่องกงค่ะ คอนเซ็ปต์ก็จะเปรียบเสมือนท้องทะเล ถ้าดูจากสีกระเบื้องจะเป็นสีฟ้านะคะแล้วโต๊ะที่นั่งเนี่ยก็จะเป็นรูปเรือ เรือล่องอยู่กลางทะเลอะค่ะ ร้านเราแตกต่างจากร้านอื่นทางด้านดีไซน์นะคะ แล้วก็เราก็มีprivate function room รับงานจัดเลี้ยงอะค่ะ ก็ที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็จะมีตัวข้าวผัดหยางโจวปอเปี๊ยะแซลมอนวาซาบิอะค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
ตักเชิญนั่งเลยค่ะ
อ๋อได้เลยได้เลยนั่งตรงนี้เนาะร้านกว้างขวางทีเดียว
ค่ะ ใช่
คุณผู้ชมคะดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามีคำถามจะอยู่บนโต๊ะเนี่ยแถวแถวโต๊ะอยู่ในร้าน HONGKONG Fisherman นี่แน่นอนเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
คุณรูทคะชื่อรูทชื่อเพราะด้วยเนาะ
นะคะชื่อวัยรุ่นวัยรุ่น
เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะสำหรับ HONGKONG Fisherman
เปิดมาเกือบ10 ปีแล้วค่ะ
เกือบ10 ปีอยู่ตรงนี้เหรอฮะ
ค่ะ
นะคะ
โอ้ เฮ้ยนานกันเนาะ10 ปีเนี่ยนานเพราะนั้นไม่มีใครไม่รู้จักถ้าเข้ามาในเมืองทองธานีแล้วมีกี่สาขาคะ
นานใช่กำลัง ใช่ค่ะ
มีทั้งหมด 2 สาขานะคะ
มีที่ไหนบ้าง
ก็คือที่ Impact เมืองทองธานี แล้วก็ที่ K Village สุขุมวิท 26 ค่ะ
อ๋อมี2อันนี่เพราะนั้นอยากจะทานที่ไหนก็ไปกันเลย
มีสองสาขา
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ และซึ่งที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นแบบซีฟู้ดสไตล์ฮ่องกง
ค่ะ
และอยากรู้ว่าถ้าเป็นสไตล์ฮ่องกงเนี่ยกับซีฟู้ดทั่วไปนี่ต่างกันยังไงคะเหมือนกันไหม
นั่นเดี๋ยว
ค่ะ ก็จะแตกต่างกันที่ความสดใหม่นะคะปลาเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นปลาหยกขาวเนี่ยจริงๆเราหาทานยากนะคะในเมืองไทย
ต้องไปฮ่องกง
แต่ทีนี้ที่ทางร้านเราเนี่ยค่ะก็มีไว้ให้รับประทานเหมือนกัน
พอเป็นซีฟู้ดสไตล์ฮ่องกงนี้น้ำซอสน้ำผัดทุกอย่างซอสในการปรุงรสเขาก็นำเข้ามาจากฮ่องกงหมดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเวลาคนไปฮ่องกงเนี่ยจะรู้ว่าถ้าไปฮ่องกงต้องไปกินอาหารทะเลเขาจะมีร้านประจำอะไรของเขาอยู่นะแต่
อืม
ค่ะ
ว่าไม่ต้องไปหรอกอยู่ที่นี่แหละเพราะงั้นซีฟู้ดที่นี่ไม่ต้องบินไปสไตล์ฮ่องกงแน่นอน
ไม่ต้องบินไปไกล ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เชฟเหรอคะฮ่องกงด้วยไหมคะ
เชฟเป็นชาวฮ่องกงด้วยค่ะ
อ๋อเอาจับมาไว้ที่นี่เลย
อืม
ค่ะ
โอ้โหเอาอย่างนี้คงจะต้องสั่งแล้วแหละเพราะว่าน้ำลายมันสอแล้วแหละ
ค่ะ อ้าวคุณพี่
เอาเม นูมาแล้วเดี๋ยวเราเลือกกันเหมือนเดิมนะคะแล้วคุณผู้ชมดูไปเดี๋ยวเราจะมี
จัดเมนูเลยค่ะ
ของเรียกว่าแจกท้ายรายการแล้วเราจะมีคำถามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งคำถามนี้ก็เกี่ยวกับเมนูอาหาร
เลือกอะไรดีโอ้โหนี่ แต่ขอโทษเมนูที่นี่เนี่ยสวยกว่าที่ฮ่องกงนะจ๊ะอ่ะพี่สั่งเลย
ค่ะ
หูฉลามผัดแห้
โอ้โห งั้นน้องน้องยังเกาะซีฟู้ดแบบสไตล์คุณพี่อยู่นะน้องเอานี่
เออสั่งซีฟู้ดอะไร
หอยเชลล์ฮอกไกโดสไตล์เสฉวน
สไตล์ไหน หอยเชลล์ฮอกไกโด
หอยเชลล์ฮอกไกโดสไตล์เสฉวน
คุณรูทช่วยสั่งให้2เมนูค่ะอะไรคะ
ก็จะมี ขาหมูตรงปอนะคะ แล้วก็บาร์บีคิวรวมมิตร
ขาหมูตรงปอ
สองอย่างนี้ทางร้านอยากแนะนำค่ะ
เหรอขาหมูตรงปอบาร์บีคิวรวมมิตรจัดมา
ค่ะ
มา
อือหือ
จานแรกก่อนเลยจานแรกอันนี้คือ
อันนี้คือบาร์บีคิวรวมมิตรค่ะ
ค่ะที่เป็นรวมมิตรนี่เพราะว่าเขาใส่อะไรคะ
มันรวมมิตรยังไงคะอ่ะลอง
ก็จะประกอบไปด้วยหมูกรอบนะคะหมูแดงแล้วก็เป็ดย่าง
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็ดนะ
ค่ะ
มางั้นไหนเอา
คะอันนี้ทานกับอะไรคะ
นี่ทานกับน้ำจิ้มค่ะ มีให้เลือก 3
น้ำจิ้ม
นี่ค่ะ
แบบเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้อร่อย
อร่อยนะหมูกรอบยังอร่อยเลย
เด็ดออกแนวหวานนิดๆแต่ว่ามันหวานชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ
มันฉ่ำเนื้อมันไม่แห้งแล้วก็ไม่เหนียวไม่แข็ง
ใช่แล้วข้างในก็นุ่มแล้วก็กรอบนะคะจานต่อไปขาหมูตรงปอเอา
ฉ่ำ ค่ะ
ค่ะ
จานนี้เลย
ก็จริงๆแล้วเป็นอาหารโบราณของชาวฮ่องกงอะนะคะค่ะ
ค่ะอืม
เหรอคะ
ที่นี่วิธีรับประทานเนี่ยค่ะ ก็คือต้องรับประทานกับหมั่นโถถึงจะอร่อยเข้ากันค่ะ
ทานยังไงคะ อ๋อ เด็ดจานนี้เป็นอีกหนึ่งจานที่แนะนำอันนี้ขาหมูตรงปอค่ะจานต่อไปเลือกอะไรดี
ค่ะ
หูฉลามไหม
หูฉลามผัดแห้งค่ะ
หูฉลามผัดแห้งจานนี้ดิฉันมันก็เลือกเองค่ะ
มาค่ะ
เป็นไงชอบไหม
อืมชอบค่ะ
ถ้าไปทานอาหารจีนข้างนอกอะค่ะ
นะคะ
ถ้าเกิดเราสั่งเมนูเนี้ย มันอาจจะทานแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยมันเลี่ยนมันอมมัน
ใช่
ค่ะ
แต่ที่นี่จานใหญ่มากเลยนะ
อร่อยนะ
ทานหลายๆคนได้เลยนะคะนี่หูฉลามผัดแห้งค่ะ
รสชาติพอดี ค่ะ
มาถึงจานนี้หอยเชลล์ฮอกไกโดสไตล์เสฉวนคุณยายไหมสั่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าใหม่เป็นคนชอบกินหอยเชลล์มากคุณผู้ชม
คือพูดถึงหอยเชลล์นะคะ
เชลล์เนี่ย
เราเป็นหอยเชลล์ที่นำเข้า
ค่ะ อืมใช่
ค่ะอันนี้คือจะตัวใหญ่นะคะ สดอร่อยเต็มคำค่ะ
อร่อย
อร่อย
แล้วก็บอกเลยว่าทำไมถึงตั้งชื่อหอยเชลล์ฮอกไกโดสไตล์เสฉวนรู้ไหมเพราะว่าพี่ว่าเป็นหอยเชลล์ที่ตัวใหญ่
ค่ะ
แล้วสไตล์เสฉวนคือรสชาติจัดๆเสฉวนก็จะเปรี้ยวๆก็จะเปรี้ยวเผ็ดก็จะเป็นรสชาติจัดนะ
จริง
ใช่ค่ะ
คะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำเดี๋ยวก่อนที่เราจะรับประทานต่อคงจะต้องเข้าไปคลุกแล้วแหละเดี๋ยวเวลาไม่พอ
ค่ะ ใช่ ค่ะแต่เอางี้ดีกว่าถ้าน้องเลือกนี่ก็คงจะ basic เกินไป ให้คุณรูทเลือกดีกว่า
งั้นรุธขอเลือกเป็นหอยเชลล์ฮอกไกโด
สไตล์เสฉวนอันนี้แหมอย่างนั้นก็ต้องขอบคุณสำหรับตรงนี้เลยนะคะสำหรับคุณนิชการชูยงผู้จัดการฝ่ายการตลาดของ
สไตล์เสฉวน ค่ะ ค่ะ
HONGKONG FISHERMAN เมืองทองธานีคุณผู้ชมแวะมาหาคุณรูทได้เลยขอบคุณคุณรูทมากค่
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ตั๊กแต่เดี๋ยวน้องขอแอบกระซิบนิดนึงจะว่าไปแล้วนี่นะเมนูเหล่านี้เนี่ยถ้าไม่ได้กินโดยเฉพาะนี่ค่ะ
เดี๋ยวเรา ว่า อะไร
บาร์บีคิวเมนูนี้บาร์บีคิวรวมมิตรถ้าหมายได้กินกับซอสพริกผสมมะเขือเทศชนิดเผ็ดมากของแม่ประนอมเข้าด้วยนะ
ได้เหมือนกัน
ถ้าวันหลังมาทานแล้วแอบพกมาได้ไหมคะของแม่ประนอมได้ไหมคะ
เออแอบพกมานิดนึง
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมถ้วยให้เลยนะคะ
โอ้ได้เลยค่ะ
เตรียมด้วยไปให้เลยแหมขอบคุณมากเลยเพราะว่า
ก็กระซิบว่าแอบพก
ค่ะ
ซอสพริกจริงๆเขาอร่อยอยู่แล้วแต่จะอร่อยยิ่งขึ้นถ้าผสมซอสพริกอะไรผสมมะเขือเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะชนิดเผ็ดมากของแม่ประนอม
มีเผ็ดมากด้วยโอ้โหก็แซ่บอยู่สิเธอ
มีเผ็ดมาก ต้องกิน
อ้าวเดี๋ยวนี้ฉันทานต่อแต่คุณควรจะไป
เอา เอาเหรอคะ
<laughs> ไปเลย
ทานตลอด
มยุราครบสูตร